เมื่อกี้ขอสัมภาษณ์แป๊บนึงค่ะ เมื่อกี้เห็นเห็นที่แยกขยะกันตรงเนี้ยค่ะรู้สึกรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ก็แค่ แยกฝาออกหลอดออก แล้วก็แก้วออกแล้วก็เอาน้ำแข็งเททิ้ง มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ทำบุญด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็จะเอาเงินส่วนเนี้ยไปบริจาคใช่
ผมรู้สึกว่าเวลาทำแล้วรู้สึกเป็นคนดีอะ
โอ๊ย
รู้สึกมาอย่างนั้นตลอด
เห็นแต่ละคนใส่ชุดกีฬามาไปไหนกันมาคะ
ครับ
หรือว่ากำลังจะไปออกกำลังกายเอ่ย
อ๋อคือก่อนมาเนี่ยพวกผมไปไปพาย ซัพบอร์ดแล้วก็ได้เก็บขยะที่แม่น้ำปิงด้วย
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีพาย ซัพบอร์ดที่แม่น้ำปิง
มีครับอยู่ตรงแถวสะพานนวรัตน์นะครับ
อ๋อไปเก็บขยะมาด้วย
ชื่อซับ ใช่ครับแล้วก็พายแล้วก็เก็บ
ใช่
โอ้ยดีจังเลยค่ะมีรูปปะคะ
นี่นี่มีรูปด้วย
มีมีรูป
โอ้ยจริงเหรอคะ
นี
เป็นแบบว่า
่
เชียงใหม่ไร้เหลือ ไร้เหลือ ไม่มีเหลือทิ้งไม่มีสูญเปล่า เราคนรุ่นใหม่ทิ้งไปก็แต่นิสัยแย่ๆกินใช้ไม่คิดโรคจิตแบบนั้น ทิ้งไปอย่าให้เหลือ เหลือไว้ เหลือไว้ เหลือไว้ทำไม
สวัสดีค่ะ
เฮ้
วันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเรานะคะ รายการเชียงใหม่ไร้เหลือเพื่อโลก
ไร้เหลือเพื่อโลกเราไม่
เราอยู่ที่มอช
มอชอค่ะ
จะเชื่อว่าไม่มีเหลือไม่มีเหลือ
เราจะแยกขยะไปทำไมอะคะในเมื่อแบบสุดท้ายแล้วเทศบาลเขาก็ ก็ไม่ได้แยกอยู่ดีนะคะ
หมายถึงว่าเอาไปรวมกันอยู่ดีเอ๊ะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะหลายๆคนก็จะคิดอย่างนั้นแหละค่ะแต่ความจริงแล้วเขาแยกนะลูกนะแต่ว่าในการแยกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับขยะที่ที่เอาไปรวมรวมกันถ้าเปิ้ลถ้าเราแยกไปแล้วเนี่ย เอ่อไม่ว่าจะเป็นถุงของขยะพลาสติกแข็งหรือพลาสติกอ่อน แล้วก็ขยะเปียก เช่นเศษอาหาร เศษเศษอันผลไม้อะไรประเภทอย่างนี้ถ้าเราแยกกันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ย การที่เอ่อเขาเอาไปที่ใน dump site ของเขาแล้วเขาก็จะมีการแยกที่ง่ายขึ้นไงนึกออกไหมแต่เวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมกันอยู่ในถุงเดียวเนี่ย
อืม
การแยกเนี่ยมัน
ก็ยาก
มันมันคิดจะเนาะเออมันคิดจะแล้วมันก็ยากด้วยนะคะมันก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยการแยกขยะเนี่ยมันจึงเป็นจึงเป็นสิ่ง
ค่ะ เหมือนเราเป็นจุดเริ่มต้นแยกให้เขาก่อนแล้วเขาก็จะเอาไปแยกอีกทีเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ จะทำให้การทำงานของเขาง่ายขึ้นไงคะลูกอืมเข้าใจไหมเนาะอืมแล้วในมชเนี่ยมีโครงการแยกขยะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นการทำงานของหอพัก ในการแยกของขยะของเขาเนี่ยเขาพอเขาได้ขยะรีไซเคิลมาแล้วเขาก็จะมีคนมารับ
ค่ะ
ซื้อค่ะรับซื้อแล้วก็เอ่อพ่อค้ารับขยะเนี่ยเขาก็จะเอาไปขายนะซึ่งหมายความว่ามชก็จะได้เงินด้วยแล้วเงินไปทำอะไรต่อเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันไหมครูรู้จักเขาเราไปไปแอวกันไปดูเผื่อว่าเราจะได้ขายขยะเราเองบ้างเนาะเราก็จะได้เงินด้วย
ได้ ได้
ไม่มีหมิ่นเงินน้อยนะคะ อืมค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็บุกลุยในมมชนะคะ
ค่ะ
มาถึงสำนักงานหอพักนักศึกษาค่ะ
The University Dormitory Office.
เราก็ทราบมาว่าในสำนักงานเนี่ยนะคะ เป็นสำนักงานที่มีความ active เกี่ยวกับเรื่องของการแยกขยะ เพื่อประโยชน์หลาย ๆ อย่างในมชนี้เดี๋ยวเราก็จะลุยเข้าไปคุยกับท่านผอเลยดีไหมพลอย
ค่ะ ได้ค่ะ
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะเราก็โชคดีมาก ๆ ที่ได้มีโอกาสที่จะได้นั่งคุยกันกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ดรธนารักษ์สุวรรณประพิษอาจารย์สวัสดีเจ้าค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อัน
ยินดีครับ
ค่ะเอ่อได้ยินมาว่ามชนี่เปิ้ลมีความ active ในเรื่องของการแยกขยะใช่ไหมคะค่ะ
ครับผม
อยากจะขอให้อาจารย์เล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าเป้าหมายของการทำโครงการนี้มันมันเป็นเพื่ออะไรคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองเนี่ยมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับเลยมียุทธศาสตร์อันหนึ่งของมหาวิทยาลัยก็คือยุทธศาสตร์ในเรื่องของพลังงานและสิ่งแวดล้อมหนึ่งในกิจกรรมของในยุทธศาสตร์นี้ก็คือเราจะทำยังไงนะฮะให้เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
zero waste ก็คือไม่มีขยะในในมหาวิทยาลัยนั้นก็มีการดูแลขยะนะฮะอย่างครบวงจร
อืม
นั้นในส่วนไหนหน่วยงานส่วนไหนที่ที่สามารถที่จะบริหารจัดการขยะนี้ได้ก็จะมีโครงการอะไรเกิดขึ้น
อืม อื
นะครับ
ม
นั้นในส่วนของสำนักงานหอพักก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นความสำคัญนี้ก็เพราะว่า นักศึกษาในหอพักเองมีร่วมกว่า หกพัน คน
หกพัน คน
ครับนั้น
ที่จะต้องดูแลอยู่อยู่ในหอพักต่างๆนี้
ใช่ครับ สิบห้า หอ
สิบห้า หอโอ้เยอะนะคะเนาะ
ครับนั้น ครับนั่นก็คือขยะก็มากพอสมควรทีเดียวนะครับเราจะดูแลยังไงนะครับให้ไม่ให้เป็นภาระ
ค่ะ <clears throat> ใช่ใช่ค่ะ
ต่อสังคมต่อชุมชนนะฮะเราก็เลยมามีโครงการในเรื่องของการ
อืม
นะฮะหยุดคัด แยกขยะตัวนี้นะครับนะ
อื มการแยกขยะนี่นักศึกษาเป็นคนแยกเองเหรอคะอาจารย์หรือว่าลงมาแล้วพนักงานเป็นคนแยกให้
ครับในในเบื้องต้นเองเนี่ยเด็กเขาก็แยกส่วนหนึ่งนะฮะ
อื
ในจากจากห้องเขา
ม ค่ะอืม
นะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างเองแล้วเนี่ยขยะไหนที่สามารถที่จะ
อืม
เอาเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างเช่นขวดน้ำอะไรกระดาษอะไรต่างๆเขาเขาก็จะมีมี
อืม อื
มีเจ้าหน้าที่
ม
นะฮะแล้วก็มีคนงาน
อืม อ
มาช่วยคัดแยกในส่วนนี้อีกทีหนึ่งครับผม
ืม อืมก็จะทำเป็นทุกๆกิจวัตรเป็นทุกๆวันอะไรสักอย่างหนึ่งที่นัดกันอืม
ครับ ครับ ใช่ครับผม ครับ
มีโรงงานมารับไปอื
มีโรงงานมารับไปครับ
มแล้วแล้วเงินที่ได้จากการรายได้ที่ได้จากการขายขยะนี้ทางมหาลัยจะเอาไปใช้ทำอะไรคะอาจารย์
ครับที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้เป็นไม่ไม่ถึงว่าเป็นเป็นเงินรายได้แต่ขณะเดียวกันเป็นเงินที่หน่วยหน่วยงาน นี้สามารถที่เอาไปพัฒนากับอาหา
พัฒนาอืม
ทำในส่วนไหนก็ได้นะครับ
พัฒนาอะไรบ้างคะอาจารย์
แต่ ในส่วนของหอพักเองเนี่ยเราเราคิดว่าเราจะเอาไปพัฒนาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมภูมิทัศน์ต่างๆนะในหอืพักนะครับ
อืม อ ม
ก็
อย่างเช่นอย่างนี้ที่สวยงามอย่างนี้นี่คือน้ำพักน้ำแรงของการขายขยะทั้งนั้นเลย
ครับผม ใช่ ใช่ครับผมครับ
โอ้โหสุดยอด
ดีมากเลยค่ะ
ครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้มีมีบ่อบัวตรงโน้นนะ
ใช่
ใช่ครับอันนี้ก็ก็มาจากครับมา
งามขนาดเลยเจ้า โอ้โหเยี่ยมเลย
มาจากเงินที่ที่เราเราแปลขยะมาเป็นเงินนะครับแล้วก็มากลับมาพัฒนาในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับมี
อืม อืม โอ้ อื ม
มีสวนมีปลูกผักปลูกอะไรต่างๆเองนะฮะ
อื
แล้วก็โดยโดยนักศึกษากับร่วมกับเจ้าหน้าที่บุคลากรช่วยกันครับ
ม โอ้โหขอโทษนะคะอาจารย์คือรายได้นี่เยอะไหมคะมาแต่ละเดือนนี่ที่ขายได้ขายข่ยะเรียกว่าขายขยะพูดง่ายๆเนาะ
อา ครับผม เดือนหนึ่งเนี่ยเราบางแล้วแต่บางเดือนนะฮะบางเดือนเนี่ยขยะนี่ประมาณเกือบ
ค่ะ
สามพัน ต่อกิโล
อืมโอ้โห
นะครับก็เดือนหนึ่งก็ตกอยู่หกถึงเจ็ดพันบาทต่อเดือน
เจ็ดพันบาทต่อเดือนอืม
ปีหนึ่งเป็นแสนนะฮะ
ว้าวโอ้โหขยะมีค่า
ครับ ครับ ครับผม
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไอ้เป็นเฒ่าแก่ร้านขายของเก่านี่เนาะเจ้าไอ้เจ้าอย่างเจ้า
ครับผม พี่ใหญ่ครับ
ชื่อไอ้ใหญ่อ๋อ
แล้วขยะนี่เขาขายกันยังไง
ปกติก็อันนี้ต้องพูดอู้กับเมืองหรืออู้ภาษากลางครับ
ยังได้ก็ได้เจ้าว่าว่าเมืองก็ได้เจ้า
ได้ ยังไงค่ะได้ของภาษา
ครับผมปกติก็ชั่งกิโลครับผม
ค่ะ ชั่งกิโลอ๋อ
ขายตามน้ำหนักครับ
มันมันมีประเภทอะไรอย่างพ่องนะเจ้าอยากจะอันนี้คือของของ
หลักๆตอนนี้อันนี้คือของหอพักครับ
ของของหอพักไอ้น้ำมจอย่างเดียวอ่า
ของหอพักที่ทางท่านอาจารย์เปิ้ล โปรโมทแล้วก็ให้นักศึกษาในหอพัก
อื
ช่วยกันเก็บคัดแยกขยะนะครับ
มอืม
จะมีกระดานลังนะครับ กระดานลังหรือกระดาษกล่องพวกนี้นะฮะ
เจ้า
อันนี้เป็นหนึ่งประเภท แล้วก็จะเป็นพวกกระดาษเศษหรือว่าเศษกระดาษที่อยู่
ค่ะ พวกเอซี
ในถุงแบบนี้
พวกอย่างเนี้ยเนาะ
อ่าใช่
เด็กๆค่ะ
ใช่ครับผม แล้วก็เป็นขวดพลาสติกครับ ขวดพลาสติก ขวดน้ำดื่ม หลักๆแล้วก็จะมี สามประเภท แล้วก็ อาจจะมีพวกแบบนี้บ้างที่ พวกราวตากผ้าอันนี้เป็นเหล็กฮะ
อันนี้เป็นอลูมิเนียมเป็นเล็กอ๋อ
ครับผมที่แบบเสียแล้วชำรุดแล้ว เราก็ไม่ได้เอาไปทิ้งเปล่าๆฮะ
ไร้เหลือจริงๆค่ะ
ไร้เหลือ zero waste
ไร้เหลือจริงๆค่ะ
อุขา ไอ้ใหญ่พอพอดีพอมีขยะจะมาให้ไอ้ใหญ่ดูอยากขายบ้าง <laughs> อยากได้ตังค์
แยกมาหรือยังครับ
แยกมาเรียบร้อยแล้วค่ะแยกมาเรียบ้ร้อยแล้วค่ะ
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอดูหน่อยว่าแยกเป็นอย่างไรพ้อง
ได้เลยค่ะ
เรื่อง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 ของแยกขยะขวดเพชรเนี่ยได้ยินข่าวมาว่าถ้าเราเอาฉลากออกเนี่ยมันจะเพิ่มราคาได้เอ๊ะเดี๋ยวจะ
ใช่ครับใช่ครับโดย
เพิ่มเพิ่มยังไงเจ้า
โดยทั่วไปแล้วก็คืออย่างสมมุติว่าถ้าเป็นขวดแบบนี้นะครับไม่ได้แกะฉลากออกเนี่ยก็ราคาก็จะสมมุติว่าอยู่ที่ประมาณห้าบาท
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราแค่กรีดเอาฉลากออกไม่ต้องฝาออกนะครับเอาแค่ฉลากไอ้ตัวเนี้ยครับออก ราคาก็จะเพิ่มมากิโลละสองบาท
ว้าว
ครับจากห้าบาทก็จะเป็นเจ็ดบาท
มันแหมน้อยเขาก็จะได้สตังค์แหมน้อยนึงนี่เนาะ
ครับ แต่จริงๆเสียเวลาแค่มาถึงหนึ่งวินาทีนะครับเอาออก
คุณผู้ชมคะและนี่คือขยะที่พลอยเตรียมมานะคะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะขายได้กี่บาท <laughs> ไป
ค่ะแล้วใต้หอก็มีโรงอาหารซึ่งในการจัดการเศษอาหารขยะของอาหารนี้ก็จะมีการจัดเก็บเพื่อจะส่งไปโรงงานทำไบโอแก๊สของมช.เองค่ะสุดยอดเลย
เยี่ยมเลย
นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่นักศึกษาก็ต้องเอาจานชามช้อนส้อมมาแบ่งไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปเพื่อการจัดเก็บล้างจานอย่างง่ายสุดยอดเลยค่ะ ท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับท่านผู้ชมบ้างไหมคะว่ามช.มีเรื่องนี้ทำอยู่อยากจะให้คนอื่นทำตามหรืออะไรอย่างนี้คะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ย ขยะถ้าเรามองในอนาคตข้างหน้านะ ถ้าเราไม่มีการบริหารจัดการที่ดีพอเนี่ยมันก็จะเป็นขยะล้นโลก
อื
นะครับมันจะมีผลกระทบหลายๆอย่างต่อสิ่งแวดล้อมืไม่ว่าว่าภาวะโลกร้อนอะไรต่างๆเองเนี่ยนั้น
ม อ ม ใช่ใช่ค่ะ
ทุกคนควรจะตระหนักและขณะเดียวกันเองต้อง ต้องสร้างนะปลูกจิตสำนึก
สำนึกค่ะอืม
นะฮะที่ที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนของตัวเองนะฮะใครเป็นคนสร้างคนนั้นก็ต้องเป็นคนคนเก็บ
ใช่ใช่ใช่ อืม
นะครับอันนี้ก็
สุดยอดเลยค่ะเนาะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์มีแปลงผักทางนู้นด้านนู้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มีด้วยครับผม
อาจารย์พา
ปาเขาไป
ครับ
ไปดูได้ไหมคะ
แอวด้วยกับเจ้าค่ะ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 ป้า
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรกันอยู่คะพี่เห็น
อ๋อพอดีว่ารอรถมารับขยะครับ
ขวดพลาสติก รอรถมารับขยะเหรอโอ้ยดีจังเลยและอันนี้คือรถมารับก็ก็ให้ไปเลยหรือว่าขายด้วย
แล้วแต่เขาจะให้ราคาค่ะ
ก็แล้วแต่
อ๋อเหรอคะและและอันอันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เป็นพวกกระป๋องน้ำที่
อันนี้คือตัวเองแยกมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่อยากจะถามว่าทำไมทำไมถึงแยกขยะทั้งทั้งที่แบบคนอื่นเขาก็แบบเอาขยะไปรวมกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า มอเขามีโครงการด้วยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแยกขยะมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรอะค่ะแล้วมันก็แบบช่วยให้แบบมันง่ายขึ้นต่อคนที่มาเก็บด้วยอย่างเงี้ยใจเขาใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ก็คือว่าเราแยกแล้วก็คนที่มาเก็บเขาก็ทำงานไม่ลำบากด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็บางทีอย่างเงี้ยเราแบบ สามารถเอาขยะที่มีอย่างเงี้ยไปขายได้ด้วย บางทีแบบ เราแบบ พอเขาแยกแล้วอย่างเงี้ยสมมุติว่า อาจจะอยากได้ค่าขนมสักนิดสักหน่อยเงี้ยเราก็ไปหาเก็บมาสะสมไว้ มันช่วยแบบเช่นขวดเงี้ยค่ะเราก็ทำให้มันเล็กลงเงี้ยมันก็ช่วยลดปริมาณ
ค่ะ
เพิ่มพื้นที่ในการ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ใส่ขยะเข้าไปได้ด้วย
แล้วปกตินี่ขายแบบตลอดเลยเหรอแยกแล้วก็ขายตลอดเลยไหมคะ
ก็แยกแล้วก็ขายตลอดอยู่แล้วครับ
อืมแล้วเคยเคยได้เงินเยอะที่สุดกี่บาท
ก็ประมาณสักห้าสิบบาท
ก็ประมาณโลสองโลสามโลแล้วแต่
ประมาณประมาณนี้
แล้วแต่ชนิดของขยะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเธออันนี้คือเขาเขาเขาเอาฉลากออกแล้วด้วยนะเหมือนที่เหมือนที่เราเอาไปขายให้พี่ใหญ่เมื่อกี้ คือน้องเอาฉลากออกแล้วมันก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้ายังมีฉลากอยู่เนี่ยมันจะกิโลละหกบาทแต่ว่าถ้าฉลากออกมันจะเป็นกิโลละแปด
อืม อ่าใช่ใช่ใช่เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งได้ตังค์มาร้อยกว่าบาท <laughs> มีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมไหมคะ
อ่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแบบลำบากอะไรก็แบบแค่แยกขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าแยกขยะมันจะง่ายต่อการกำจัดด้วยเพราะว่าจริงๆปัจจุบันอะแบบปัญหาขยะก็แบบเป็นปัญหาสำคัญของแบบ ต่อสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยถ้าเราแยกขยะกันตั้งแต่แบบ เนิ่นๆอะช่วยกันอย่างในหอพักในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะแบบง่ายต่อการกำจัดขยะเพราะว่าขยะแต่ละชนิดอะ มันก็มีวิธีการกำจัดขยะที่ต่างกันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ลืมถามชื่อไปเลยชื่อน้องอะไรคะ
<laughs> อันชื่ออ้ำค่ะ
น้องอ้ำ
ชื่อดีม
น้องดีม
ชื่อผักหวานค่ะ
น้องผักหวานนะคะขอบคุณน้องสามคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะฝากด้วยนะจ๊ะอย่าลืมแยกขยะนะคะ
ขอบคุณครับ
ครูขาเนี่ยค่ะ
เอ้ย
ตรงนี้นี่เองที่หนูบอกเมื่อกี้
ก็เนี่ยจุดแยกขยะแก้วพลาสติกก็ไม่เห็นยากเลยเนาะแก้วฝาหลอด
ใช่เขามีแยกแบบ ใช่ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วย
ใช่แล้วก็เอาเนี่ยค่ะเนี่ยตรงถ้าถ้าเอาน้ำแข็งออกก่อนแล้วเนี่ยขยะของเรามันก็จะเป็นขยะที่มันไม่เปื้อนไงพลอยเนาะใช่ไหมไปนั่งเวลาเปิ้ลเปิ้ลมารับไปเนี่ยมันก็จะง่ายแต่อันนี้ของเขาเนี่ยเขาไปขายต่อใช่ไหมแล้วก็ได้ทำบุญด้วยโอ้โหมันเจ๋งมากเลยเป็นไงพลอยวันนี้สนุกไหม
น้ำแข็งไว้ตรงนี้ ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ สนุก สนุกค่ะ
ตัวเองได้ขายขยะด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ได้มากี่บาท
โชว์ก่อน อ่ะ ตัง
ไอ้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ใช่จากการขายขยะในมชเนาะเราไม่ไปขายค่ะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือ ทีนี้ก็เราก็ได้เห็นแล้วในว่า คนแถบในมชไม่ว่าจะเป็นหลังมอหรือในมชเนี่ยก็เขาก็ active เรื่องของการเรื่องของการแยกขยะแล้วเนี่ยแสดงเขาก็เคยเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็การเห็นคุณค่าของขยะที่มันเอาไปขายได้นะมันสุดยอดเลยเนาะใช่ภาษาโบราณเปิ้นว่าอะไรนะพลอย
ใช่ค่ะ แยกขยะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา
เฮ้ย
<laughs> หวยงวดที่แล้วไม่ถูก งวดหน้าก็เอาใหม่ค่ะ
หวยงวดที่แล้วไม่ถูก
ไอ้พลอย
ค่ะ ก็ พลอยกับครูเบลล่าก็อยากขอบคุณสภาลมหายใจเชียงใหม่นะคะ
โอ้ใช่ค่ะสปอนเซอร์ของเราค่ะสภาลมหายใจเชียงใหม่นะคะขอบคุณเจ้า
ผู้สนับสนุนของเราใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมขยะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก หรือว่ากระดาษหรืออะไรก็ตามนะคะ
แก้วกระป๋องใช่
ใช่ค่ะ ถ้าเริ่มต้นด้วยการที่เราเริ่มแยกจากเรานะคะ เทศบาลเขาก็ทำงานไม่เหนื่อยเลยอะค่ะ
ใช่ใช่
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ใช่ใช่ขายได้ด้วยค่ะอืมค่ะ
ใช่ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วใช่ไหมคะครูขา
ค่ะใช่ค่ะแน่นอนค่ะเราก็จะไม่ลืมปรัชญาชีวิตของเรานะคะเมื่อไหร่ที่คุณมีความพอเพียงนะคะชีวิตคุณก็จะเป็นสุขได้ปลอดภัยได้ค่ะ
ได้เวลาที่เราจะ ใช่ ใช่ค่ะ
แค่มีคำว่าพอ
ก็สุขเกิน
ก็สุขเกินใคร บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เชียงใหม่ไร้เหลือ เป็นพวกเหลือขอ เหลือจริงแล้วก็ขอให้ฉันเธอ อย่าเป็นขยะทิ้งไปก็เปรอะ มาปรับมาปรุง มา upcycle เอามาทำปุ๋ย ปรับใหม่เปลี่ยนใหม่จะได้ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลย เชียงใหม่ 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 ไร้เหลือเพื่อโลกเรา